ให้ทุกวันนี้เอฟนี่คุณตะหลุมเป็นเดียวปลูก
โต้นทุกเลยแล้วเราจะไปทำไมเราแข่งไม่เปลี่ยน
เอฟไม่แดก
กลัวกลัว ที่นำของพ่อใหญ่แว่นห้าตอนแรกพ่อใหญ่แว่นจะทิ้งมาอย่างเดียวเฮ้ยกูร้องเหยียบแล้วอะไรพ่อใหญ่แว่นมีความสุข
ว่าก็เป็นตัว
ช้าๆไปดันไปโต้งเตะน้องเออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโต้งไม่เป็นไร
เตะโต้งน้องเตะเตะเตะเออ เตะเตะเตะน้องเออ โดดโดดน้องโดด
มันเป็นตะกร้อเตะช้า
เตะน้องเตะเตะเออ
โต้งมันเป็นตะกร้อเตะช้าๆเนาะ
พี่เหรอได้ตังค์จากพี่ต่อยยัง
แก้
ดีมากอาร์ต
เรียบร้อย เห็นไหมยงยง อาจยกชูๆเลย
เปิดได้ก็จบแล้ว
เปิดเอาเถอะลูกเสิร์ฟ เปิดเอาคิดว่าเปิดได้เปิดเอา
แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละอาร์ต
ฮะบอกแล้ว3-2เลือกมาเลย พี่ไปลง เฮ้ย มาแล้วลงมาไปแล้วเอาแล้ว เสิร์ฟดีมาก ยึดเลยนะอาร์ต โดนเกี่ยวพวกโอ้โห
5-4ลง2,000
เงียบแล้ว
เหลี่ยมเมื่อกี้ไม่เรียกเลย
โดดโดดโดด
ดีมาก มา
เอานะช่วย
หัวนะหัว
หัวดิช่วย ผมไม่เอาอะไรฮะ ผมอยากจะต้องเสิร์ฟเองเพราะลูกเสิร์ฟผมมันฆ่า
ดูลูกเสิร์ฟนี้ขาวนะฮะ
มันโหดร้ายอย่างก็รู้ไอ้
นั่นแหละ
จ่ายอีกโยนแล้วโยน
เอายังรับยัง
โอ้ยเจ้าสนามเล่นดีพกมาเป็นแสนเลยเล่นหัวก้อย
เคยไปโอ้โหแม่งโคตรนานเลยบอก
เออเดี๋ยวนี้พี่เคลียร์แล้วพอพี่ไป
ใช่ไหม
300
1,100ใช่ไหม
300
เจเปิลอีก300ไม่อยากเยอะ
ไม่ยกเลิกยกเลิก
เอายกเลิกเหรอ
หัวก็ไป อยากเตะแล้วลงมา อยากเสิร์ฟให้
ลดแล้วเพื่อนลดแล้ว
ดีมาก เกี่ยวนะ เรียบร้อย ไปลงแล้วไปก่อน
โอ้โหเหี้ยเออบอกตะกร้อช่วยเขาอ่ะ
ไม่หนีเขาไปประสาทเสียเลย
ไม่รู้ เดี๋ยวก็รู้ ออกได้เยอะ ก็อะไรวะออกแล้ววิ่ง เอามา
โดดน้องเลย
ใครจะไปเกี่ยว
ไปดิเพื่อนไปดิเพื่อน
ไปโอ้โห
ไปดิเพื่อน
เดี๋ยว
โดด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 
หัวเป็นนะ
แม่เบอร์เพื่อนแม่เบอร์เพื่อนแม่เบอร์ ตำแหน่งเก่าพละกำลังกันนิดหน่อย เฮ้ยออกแล้วคุยไหนมาเฮ้ย
ง่ายอาร์ตง่ายอาร์ตแค่นั้นแหละใครจะไปเกี่ยวมัน
เกี่ยวหน่อยเฮ้ยเฮ้ย
เกี่ยวหน่อยก็เกี่ยวหน่อย
โยนให้มันบ้าไปเลยนะ
แพ้ออฟแล้วสองแต้ม
โยนให้มันบ้าไปเลย
ดีมาก ยก
แม่เบอร์เพื่อน แม่เบอร์เพื่อนแม่เบอร์เพื่อน แม่เบอร์เพื่อน
นี่ครับมีขาวสายโกงนะฮะ เขาเรียกสายอะไรนะ โอ้ย มาดูเหลี่ยมเจ้าซุยเตะนะฮะ จะเตะไหมตรงนี้
อะไรอะไรอะไร เธอไม่จริงกูเดี๋ยวนี้มึงเสิร์ฟมา
ชูนิ้วหน่อยชูนิ้วหน่อย
ไม่แล้วเกมแบบนี้
ร้อยใครจะล็อกเอาล็อกเอา
สุดยอดเพื่อน
ง่ายๆเด็กไงครับดีมากเฮ้ยแต้มนะแต้มนะลูกนี้ได้แต้มแน่นอน เรียบร้อยโอ้
ไปเดิมไม่ได้ไม่ได้
มา
ไอ้วิ่งมา ออกอีกแล้วทุย เฮ้ย
อ๋อเลิกงานเสร็จเหรอ กลับเช้าวันเสาร์
เฮ้ยมีประโยชน์
เตะด้วยเถอะด้วยจะหมดแรง
เองนะ
เปิดมา
เดี๋ยวหน่อยดิ
พี่ฟูพูดต่อสู้รออยู่นี่เก้าแขนเก้าขาขานี่
มาตุ้ยมา
สุดยอดไอ้เพื่อน
ตุ้ยไปยก ดื่ม ก็เตะออกกำลังกาย
ลูกเสิร์ฟนี่มันโหดร้ายยิ่งกว่าอะไร
ไปดื่ม
ลูกเสิร์ฟนี่มันโหดร้าย
มาเลยไม่กลัวหรอกรองเท้ากลัวอะไรวะ
ไปแล้วเฮ้ยไปแล้ว
โดดโดดเออ
พี่แว่นใส่อิดไงคุณ โอ้โห
ได้แต้ม
เฮ้ยฮัลโหลบัดบอย
สุดยอดเพื่อน กูเนี่ยมันสุดยอด
เตะได้นะ
ย้อนเนี่ย
เฮ้ย กูจะเสิร์ฟกินจนได้
ไปยังไงด้วย
ยิ่งเสิร์ฟฟรีอยู่นี่ โอ้ได้เกี่ยวแล้วได้เกี่ยว
มายังตุ้ยมายัง จะมาแล้วนะ
จะมาแล้วพี่จะมาแล้ว
ไม่พูด
กล้องต่อสลึงโซ่ไหมหมากระทุยเนี่ย
ไหนไหนอยากเนี่ยมีขาวเนี่ยอยากเจอใครอยากเจอใครอยากเจอใคร
เออ
เนี่ยมีขาวคุยฮะตอนนี้
หมาขาว
เออหมาขาวครับ
หมาดูหน้าเพื่อนหน่อยหมาเอ้ย
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วโดนเกี่ยวแล้วเกี่ยวนะ เฮ้ย
กินช่องกลางไม่ได้ก็กินยาก อาปิดช่องกลางนะ
เฮ้ยคนกันแล้วไปแล้วลำเพิง
น้องเตะได้เตะได้เออ
ไปไป
ออก
เอายาแล้วยาแล้วงูงูงู
เข้าไปใกล้เลยเพื่อน โยงไม่ได้หรอ
ใส่น้องใส่เตะเตะเตะ
กลางเอาไอ้โต้งมันไม่
เล่นไปเท่าไหร่
เอาขาซ้ายงัดมา
เยอะอยู่คนเล่นนะ
ไปเป็นโค้ช
ไม่ฟังเหรอให้ฟัง ให้ฟังมา
โอ้ย
สุดยอดไอ้เพื่อนสุดยอดไอ้เพื่อนสุดยอดไอ้เพื่อน อย่างเลยอย่างไร
มียากนี้ไหมพี่มียากนี้ไหม
สุดยอดไอ้เพื่อนปั๊บเลย ปั๊บเลย
เก่งเหลือเกินเก่งเหลือเกิน
ดีมากเลย
มาแล้วลงไปเลย
พอแล้วพอแล้วขึ้นเลยโอ้